หมอลักษณ์เปิดดวงสองราศีภัยร้ายอันตรายมาเยือน ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน ถึงหกมิถุนายน ระวังตัวเป็นพิเศษ ไฟไหม้ หกล้ม อุบัติเหตุ เช็คดวงกับหมอลักษณ์ราชสีห์ฟันธง หมอดูนักพยากรณ์ชื่อดัง ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ ดวงดาว ดูดวง ดูดวงโชคลาภ ดูดวงการเงิน ทำนายดวง ดูดวงการงาน ดูดวงความรัก ดูดวงสุขภาพ ดูดวง ธุรกิจ ดูดวงชะตาราศีรวมถึงศาสตร์ตัวเลขต่างๆ สองราศีต้องระวังน้ำร้อนลวก ไฟไหม้ หกล้ม อุบัติเหตุทางรถยนต์เล็กไปใหญ่ มันจะเกิดขึ้น น่ากลัวอันตรายต้องระวังและระวังอย่างมาก ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน ถึงหกมิถุนายน ระวังแล้วยังไม่พอ เพราะคนอื่นอาจไม่ระวัง หาเหรียญเทพ พระราหู ทรงครุฑ เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีติดตัว พระรอดหลวงหริภุญชัย ติดตัวเป็นมหามงคลชัย ใครมีหลวงปู่ทวดที่บ้านก็ติดตัวประจำรถ ใครมีเหรียญพระราหูก็ติดตัวประจำตัวเป็นมหามงคล ขอให้พ้นโพยภัย สองราศีนี้ได้แก่ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม และราศีที่สอง ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์